เราก็จะเดินทางกลับนะฮะ กลับเลยเด้อคุณป้า ครับผมสวัสดีครับนะอย่าลืมเด้อพรุ่งนี้ย้ายธรณีให้เด้อ ครับผม เดินทางกลับแยกย้ายกันนะท่านผู้ชม
พรุ่งนี้ถ้ามีงานก็เอาไปทำงานเลยเด้อ
เออ
ตอนนี้เสร็จก็ไปทำงาน
ไปทีมงานเราก็กลับ ไป
ก็มีรับจ็อบไปขุดมัน
นี่นะแยกย้ายเดินทางกลับนะท่านผู้ชม วันนี้ก็ค่ำแล้วไป ขึ้นรถ ค่ำมืด ทีมงานเราก็บางส่วนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะฮะ เออ เดินทางครับทุกคน
อันนะ
ก็เดินทางนะท่านผู้ชม
ก็ลุนทอง
นะกลับบ้านพี่น้อง
เลย
นะครับ เดินทางกลับบ้าน วันนี้ก็เกือบค่ำนะท่านผู้ชมเกือบมืดนะฮะ
5 โมง
เราก็ รอจนกว่าเขาถมดินเสร็จ แล้วก็รอจ่ายเงินแล้วก็กลับนะท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็ค่อยมีภารกิจใหม่อีกนะฮะ ไปเจอกันอยู่ที่บ้านนะท่านผู้ชม